สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านพลประหลัดนะฮะ ซึ่งผมก็ ตั้งใจจะทำมานานแล้วแหละ เศรษฐกิจพอเพียง แต่ปัจจุบันนี้เขาเรียกว่าโคกหนองนานะฮะ ซึ่งเพิ่งผมเพิ่งทำเสร็จวันนี้ คอนเซ็ปต์ผมก็ เป็นนาหนองโคกเออนานาโคกหนองนะฮะ นี่นาประมาณหนึ่งไร่ แล้วก็ ถมที่ ถมทางเดินเข้าไป เพื่อ ข้างๆนี้เราสามารถปลูกของได้หลายอย่างเลยฮะ เดี๋ยวต้องมาคิดดูว่าจะปลูกอะไรกันดี นี่ก็เป็น ไม่ทำนานะครับ สภาพ พื้นที่ตรงนี้น้ำ เป็นเป็นที่ลุ่ม ต้นปีข้าวจะสวยมาก แล้วก็แต่พอปลายปีนี้ ก็จะมีน้ำมาเยอะแล้วฮะ การเก็บเกี่ยวก็จะเสียหาย ผลผลิตข้าวก็เสียหายไปด้วยนะครับ ปีนี้ผมจึงได้เปลี่ยนใจมาทำเป็น แนวโคกหนองนา สร้างความมั่นคงทางอาหารนะครับ ก็นี่ เอ่อ ได้เป็นการทำคันคูเพิ่มเพื่อไม่ให้ อ่าน้ำมันท่วมนะไม่ให้น้ำเข้าน้ำออกอ่าเราบริหารจัดการน้ำเองนะครับ ก็ นี่ อ่าถัดจาก นาก็จะเป็น อ่าถมที่ไว้ประมาณงานกว่าเกือบสองงานนะครับ เพราะว่าเอาไว้ เลี้ยงสัตว์ เลี้ยงเป็ดไข่ไก่ไข่นะครับ หรือว่า ในอนาคตอาจจะทำเป็นฟาร์มสเตย์ก็ได้ เพื่อให้พี่น้องมา ที่เยี่ยมเยียนได้มาพักผ่อนนะฮะเพราะว่าช่วงฤดูหนาวบริเวณนี้อากาศจะดีมากนะครับ อ่านนบ้านผมปึ๊บ แล้วก็ พื้นที่กว้างมาก การทำ บริเวณนี้นะครับ ก็ได้ผู้รับเหมา ใจดีผู้ใหญ่ใจดีนะฮะผู้ใหญ่พจน์ ผู้ใหญ่พจน์นะฮะได้มาทำให้สวยงามมากนะครับ คันนี้ก็ผู้ใหญ่พจน์ได้ไปทำอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ด้วยด้วยผลงานที่ทำออกมาสวยแล้วก็ประทับใจลูกค้านะครับ ก็เลย มีลูกค้าจองคิว คิวแน่นผู้ใหญ่คิวทองเหลือเกินนะครับ โอ้โหทำได้สวยมาก พอดีผมเพิ่งกลับมาจาก อบรมกลับมาดูประทับใจมากเลย อ่าฮะ อึ๊บโอ้โหอันนี้ก็สระลูกหนึ่ง ผมต้องทำสระไว้สองลูกนะฮะ จริงๆก็เลี้ยงปลาเนื้อ อาจจะเลี้ยงกุ้งด้วยกุ้งกล้ามกราม บ้านเราก็คงจะเลี้ยงได้นะครับ นี่ เดี๋ยวพาไปดูลูกที่สอง ผมทำคันคูกว้างเพื่อ อ่าจะปลูก อ่าไม้ เป็นประเภทไม้ป่านะครับไม้ ไม่ใช่ไม้ป่าด้วยกันนะครับ แต่ว่า <laughs> อาจเป็นไม้ประดู่ยางนาเนี่ยฮะไม้พยุงแล้วก็เท่าที่จะหาได้นะครับ ก็ ในพื้นที่ นี้ก็ ปลูกได้เยอะเลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็หลังจากนี้ก็เป็นการวาง วางระบบน้ำ อันนี้เป็นสระลูกที่สองนะ อ่า สระลูกที่สอง สระแต่ละลูกผมขุดลึก ประมาณ เมตรห้าสิบนะครับ เพราะว่าการเลี้ยงปลาเลี้ยงสัตว์น้ำนี่ก็ ลึกมากก็ไม่ดีนะครับ ตื้นมากก็ไม่ดี ลึกขนาดประมาณร้อยห้าสิบ เซนนี่ก็เมตรห้าสิบนี่ก็คง เหมาะนะครับ เพราะว่า อ่าจำเป็น เพราะว่าดูใน YouTube หลายๆช่องก็ประมาณ ร้อยห้าสิบ เซนติเมตร แสงส่องถึงมีแพลงก์ตอนมี อ่าสังเคราะห์แสงได้ประมาณนั้นฮะแล้วก็ปลาที่เราเลี้ยงจะโตเร็วด้วย นะครับ อืม นี่เป็นสระเก่า เดี๋ยวถึงสระเก่า นี่เป็นสระเก่า นะครับ อืม เป็นสระเก่า อันนี้ก็ เดิมทีน้ำมาก็จะหลากไปสระนี้รับปลาได้เยอะปลาธรรมชาติได้เยอะครับ แต่ปีนี้ จะปิดไม่ให้น้ำเข้า นะครับ ไหนจะกลับ อ่านี่บรรยากาศโดยรวมนะ ตอนนี้ยังเป็นพื้นที่ว่างเปล่า ที่ได้ทำการเตรียมพื้นที่ไว้ เป็นสระสองลูกนะฮะลึก แต่ละสระสองบ่อนี้ลึกประมาณ ร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะฮะแล้วก็ได้มีการถมนู่นเงี้ย ถมไปด้วย ก็เดี๋ยวคงได้ติดตามต่อไปตอนที่แบบได้ต้นไม้มาลงนะครับ ภาพโดยรวม สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ